วันนี้พามาเปิดขนมที่ได้รับจากเพื่อนคนญี่ปุ่น ตอนที่เพื่อนให้มาเนี่ยเพื่อนบอกว่าเป็นบามคูเฮนนะ เป็นขนมที่คนญี่ปุ่นนิยมแบบให้เป็นของขวัญกันมาก เพราะว่าได้รับบ่อยมากเหมือนกัน ปกติจะเห็นเป็นแบบมาทั้งก้อนเลยเนาะแบบเป็นวงกลมอะไรเงี้ย พอเปิดมาเห็นเป็นชิ้นๆก็แบบผิดคาดนิดหน่อย
あっちが書いてる。
แต่แพ็กเกจสวยมาก แล้วก็เหมือนเขาแบบผสมหลายรสชาติมาให้เนาะ มีแบบช็อกโกแลต คาราเมล มัทฉะอะไรแบบนี้ น่ารักดี พอลองไปหาข้อมูลดูเขาบอกว่าขนมเนี้ยเป็นขนมจากเยอรมันนะ มันจะรูปร่างเป็นชั้นชั้นซ้อนๆกันคล้ายๆวงปีของต้นไม้ มันก็เลยจะมีความหมายแบบที่ดีในกรณีอย่างเช่นให้คู่แต่งงานใหม่ที่จะได้แบบต้องใช้ชีวิตกันต่อไปอีกนานๆอะไรแบบนี้ นี่ลองเปิดชิมกันอันนึงนะ ของแบรนด์นี้ที่พิเศษกว่าอันอื่นก็คือเหมือนจะมีไส้แทรกมาตรงกลางด้วยนะ แนะนำให้กินคู่กาแฟหรือชา ถือว่าเป็นตัวเลือกของฝากที่แนะนำเลย